ตื่นมาโคตรจะหล่อแบบเฮ้ยเฟลิกซ์เฟโลเองจ้า ชอบจริงๆเลยนะกลิ่นของความเน่าเฟะเนี่ย รู้ไหมทุกคนว่าทำไมฉันถึงชอบเมืองนี้นะคำตอบนั้นก็ง่ายนิดเดียวก็เพราะว่าเมืองนี้คือกลิ่นแห่งชีวิตจริงของคนที่ต้องดิ้นรนยังไงล่ะก็แหมก็เมืองคนรวยมีแต่ความจอมปลอมนี่นาใครจะชอบล่ะ
ท่านจอมพล จะเอายังไงกับคนบ้านั้นดีครับ
เฮ้
จับโยนเข้าคุกเลยดีไหม
ย ไอเด็กบ้าเฟลิกซ์ ลงมาซะดีๆ เดี๋ยวฉันต้องคืนไปเตะก้นแกลงมาจำอ้าวอยู่กับพื้นนะเว้ย
ไม่แปลกเลยจริงๆที่ฉันจะชอบเมืองนี้นะเอาเป็นว่าเอ่อหนีแล้ว เห็นจนได้เรา เบื่อไอ้จอมพลนั่นชะมัดชอบมาขัดขวางตลอดเลยนะเอาเป็นว่าเปิดเพลงให้ฉันหน่อยสิ เฮ้ นี่มัน ลูเทอร์ของเคนดิกลามานี่จัดว่าแจ่ม If this world were mine Hey Romano seven bed of it alive in heart
วันนี้ดีจริงๆเลยว่ะเงินมาไหลมาเทมา <laughs> เฮ้ยถ้าโปรแกรมให้ฉลาดกว่านี้เราคงได้มากกว่านี้อีกนะ
ฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้าเก
พวกมันคิดว่าคาสิโนคือความหวังแต่สำหรับเราเนี่ยมันแค่เครื่องรีดเงินว่ะ
แหมถ้าเต้นดีขนาดนี้จะเป็นราชาเมืองนี้แทนคิงเลยดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเจ็บนะเว้ยใครวะ
เฮ้ยเด็กเวน ไม่ดูตามม้าตาเรือหรือไง
เออ เอา
เฮ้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 ลูกพี่ใจเย็นแต่ถ้าไอ้หมอนี่มันเอาเรื่องเราไปบอกทหารเรือล่ะลูกพี่
เอาไงดีวะเนี่ยเรา บ้าเอ้ย
ที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
คนจนพวกนี้มันไม่มีปัญญาหรอกขอแค่โยนเศษเงินให้มาเล่นพนันต่อไปอ่ะเดี๋ยวก็ลืมทุกอย่างเอง
ไม่ยินเต็มสองหูเลยนะนั่นน่ะ เดี๋ยวลูกพี่ไอเด็กนี่มัน ฟิลิกซ์ปีเอโล ลูกน้องของคิงเอสโคบานี่
แล้วไงคิงเอสโคบานั่นน่ะนะนอกจากรวยแล้วมันจะทำอะไรฉันได้
เออ
หรือแกจะบอกว่ามันจะเอาเด็กเปรตนี่มาไล่ฉันเหรอโอ้ย
อย่างอย่างน้อยๆก็เคาเคารพเขาหน่อยดีนะครับลูกพี่
น่าขำว่ะ
เด็ดเด็ดสวยเอานะครับ
ไอเด็กเวรเนี่ยควรมาเคารพฉันต่างหากล่ะไอ้บ้าเป็นแค่เด็กน้อยหัดเคารพพวกฉันบ้างสิวะเฮ้ย
ก็ไม่คิดจะเคารพคนอย่างพวกแกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คนแก่สมัยนี้เนี่ยเอาตัวเองเป็นหลักเนาะไม่ไหวเลยจริงๆ
ฮะ แกว่าไงนะ ไหนพูดอีกทีได้ไอเด็กเวร เด็กเอาลูกตะกั่วยัดหน้าเดี๋ยวนี้หรอกไม่รู้จักซะแล้ว
เอ้ยนั่นสินะ
ฉันน่ะคือนักเล่นคาสิโนที่เก่งที่สุดนะเว้ย
เอ้ยไม่ต้องห่วงเราลูกพี่เราเก่งที่สุดไปเลยนี่หว่า
ลูกพี่ครับแต่มันไม่ได้ฟังที่ลูกพี่พูดเลยนะ
นี่แผ่นอะไรนะ เครื่องเล่นใหม่คาสิโน โอ้น่าสนใจแฮะแบบนี้ต้องไปเล่นสักหน่อยแล้ว เอาล่ะฉันเบื่อพวกแกแล้วนะฉันขออนุญาตเดินไปทางนั้นแล้วกันนะ <laughs>
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย เด็กนั่นนะแค่มาเล่นกับเราเอง ปล่อยให้การพนันจัดการมันสักกะสิ้นเรื่อง เด็กที่มั่นใจเกินตัวเนี่ยจะตกหลุมพรางตัวเองตลอดแหละ
บอกกูว่าจ็อปเปอร์ตัวนี้ตัวนี้จ็อปเปอร์
เดี๋ยวสิเจ้าหนู
เอ๊ะ ยังมีอะไรกับฉันเหรอ
การพนันต้องมีคู่แข่งไม่ใช่หรือจ๊ะ หรือว่าเจ้าหนูกลัวที่จะรับคำท้านะฮะ
ไม่มีทางอยู่แล้วนะอยากเจอก็มาสิ
แล้วไงต่อดีลูกพี่ หมอนั่นได้ข่าวว่าเซียนพนันสุดๆไปเลยนะ จะไหวแน่เหรอลูกพี่เอ้ย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันคิดเกมไว้แล้วเป็นเกมที่ถนัดที่สุดไปเลยล่ะฉันจะจัดการเจ้าเด็กนี่และเอาหัวคอนไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านคิงวันนี้มาถึงสักทีนะวันนี้จะได้แก้แค้นนะ คิงเอสโคบา
อะไรกันทำไมทำหน้าตาแบบนั้นล่ะหรือว่ากลัวฉันหรือไงน่ะกลัวฉันสินะกลัวฉันใช่ไหมล่ะใช่ไหม
เปล่าหรอกไอ้หนู ฉันแค่คิดว่ามันตลกดี แกเห็นแมลงวันที่บินเข้ากับดักแมงมุมบ้า
ก็ต้องไม่เคยอยู่แล้วครับ
เฮ้ยบางทีกว่ามันจะรู้ตัวเนี่ยมันก็ดิ้นไม่หลุดแล้วแหละเพราะว่าใยแมงมุมมันเหนียวนี่นะ
อ่าฮะ อือฮึ
เหมือนตอนนี้ไง
ก็เอาไฟเผาซะสิ
ติดหลุมพรางแล้วนี่
เอาไฟเผาก็จบแล้วเราจะเล่นเกมอะไรกันล่ะเกมไพ่นี่ฉันเบื่อแล้วนะมีเกมอะไรที่มันง่ายๆไหมนะแบบว่ามันง่ายดีนะชอบ
อย่างพวกเราเลยต้องมีใครตายกันไปข้างหนึ่งมันถึงจะเร้าใจหน่อยเกมง่ายๆเหมาะสำหรับคนง่ายๆนี่เนาะเกมนั้นก็คือไพเรตรูเล็ต
ฮะชอบจังเลยนะเกมแบบนี้เนี่ยแปลว่ากระสุนเข้ากระบาลใครก่อนคนนั้นแพ้สินะ
กระสุนมีเจ็ดนัดหกนัดเป็นของปลอมมีหนึ่งนัดเนี่ยที่เป็นของจริง
ฟังแล้วน่าสนใจชะมัดเลยแบบนี้ค่อยน่าตื่นเต้นขึ้นหน่อยแล้วใครจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อนล่ะ
ฉันจะเป็นคนเริ่มเกมนี้ก่อนเองก็แหมฉันเป็นคนพาแกมาเล่นนี่เนาะจะได้แฟร์ๆหน่อยว่ามา
เอ๊ะถ้ากระสุนออกมาตั้งแต่นัดแรกแบบนี้เฟลิกซ์ก็เบื่อแย่นะสิงั้นเฟลิกซ์จะภาวนาอย่าให้คุณตายตั้งแต่นัดแรกแล้วกันนะ
โอ้ย รอดแฮะเอาล่ะตาแกแล้วเจ้าหนู
ยินดีด้วยนะครับแบบนี้สิถึงจะสนุกนะ เอ่อเฟลิกซ์จะบอกอะไรให้ฟังนะ เฟลิกซ์จะไม่แพ้คุณแน่ เพราะว่าการพนันนะ เฟลิกซ์ยังไม่เคยแพ้ยังไงล่ะ ปัง <laughs>
เด็กอย่างแกนี่ปากดีเหลือเกินนะเดี๋ยวแกจะได้รู้แล้วว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ
ดวงดีชะมัดเลยนะคุณเนี่ย แบบนี้ก็ถึงตาผมแล้วนะสิ นี่มันนาทีเท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้เลยแฮะ โอ้เหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับ หรือว่าคุณก็เริ่มตื่นเต้นอ่ะหรือว่ากลัวกันแน่นะ <laughs> ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกัน เอาล่ะ นัดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตายไหม แต่ ผมรู้สึกว่าคุณจะตายก่อนผมยังไงก็ไม่รู้แฮะ
ไอเด็กบ้าอย่างแกมันไม่ต่างจากพวกโง่ที่คิดว่าโลกนี้แฟร์หรอก เกมนี้ฉันเป็นคนคุม
แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ตัวฉันซวยแน่เลยนะ ใครจะไปคิดว่ากระสุนจะมาถึงนัดนี้ได้กันฟะ เงอเอาไงดีอะ ไม่อยากตายเลยแฮะ โถ่เว้ย หมอนี่ทำหน้าตากวนโอ้ยใส่ฉันด้วยเหรอ
เกมนี้ฉันคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วกระสุนเจ็ดนัดเนี่ยฉันแอบใส่ตามจังหวะในการยิงตอนนี้คนที่คุมเกมคือฉัน
หน่อย นี่นี่กำลังคิดอะไรอยู่นะทำหน้าตาจริงจังเชียวนะ แบบนี้มันไม่สนุกเลยอ่ะ มาเยี่ยมกันดีกว่า
ตอนนี้ยิ้มไม่เถอะเดี๋ยวก็ยิ้มไม่ลงแล้ว เพราะว่าแกกำลังจะตายในนัดนี้ไง <laughs> ไอเด็กเวรเอ้ย ในที่สุด ฉันก็ได้เอาหัวแกไปตั้งหน้าบ้านไอเวนคิงเอสโคบาสักที
เอาเป็นว่าจะยิงแล้วนะ เออแบบนี้ดีกว่า
เฮ้ยได้ยังไงทำไมแกไม่ตายวะฉันใส่กระสุนจริงไว้นัดนี้นี่อย่าบอกนะว่าแกโกงนะ นี่มันผิดกฎของคาสิโนเรานะ
ผิดกฎอย่างนั้นเหรอ
รู้ไหมว่าถ้าทำผิดกฎนี้นะรอดไปไม่ได้หรอกนะ <laughs> อ่า ได้ พวกคนในคาสิโนตามฆ่ากันแน่ไอเด็กเวร
นี่คุณโง่หรือเปล่านะ คุณเพิ่งบอกว่าตัวเองใส่กระสุนไปในนัดที่หกเมื่อกี้นะ <laughs> หรือว่าคุณกลัวจนตกใจเผลอพูดออกมาไม่รู้ตัวกันนะ
โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยนี่แกรู้อยู่แล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรายังคุยกันได้อยู่นะเจ้าหนูโอเคมา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกงสักหน่อยแค่อ่า อยากจะทดสอบแกต่างหากล่ะ
งั้นเหรอจะทดสอบสินะงั้นผมขอทดสอบบ้างสิว่านัดนี้จะเป็นของจริงหรือของปลอมนะ
ใจเย็นสิเจ้าหนูคุยกันได้อยู่นะโอเคโอเคขอโทษขอโทษไม่ทำแล้วให้อภัยกันหน่อยเถอะฉันรู้จักกับคิงนะแถมมันต้องทำงานกับคิงอยู่ด้วย
อ้าวลูกน้องของคิงหรอกเหรอเนี่ยให้ตายสิเพื่อนบ้านที่แสนดีสินะ
ถ้าเกิดว่า แกฆ่าฉันไม่กลัวเหรอว่าคิงเขาจะโกรธหรือคิดยังไงนะหากขาดฉันไปแล้วก็จุดนั้นอาจจะเสียหายได้เลยนะว่าไง
ล้อเล่นล้อเล่นนะเฟลิกซ์ไม่ทำร้ายคนอยู่แล้วนะแบบว่าเฟลิกซ์แค่อยากจะผ่อนคลายในที่แบบนี้นะแล้วดันมาเจอกับลุงเอ่อคุณละกันนะ
เฮ้ย เกือบไปแล้วสินะไอเด็กเวรนี่
มันเลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็แค่อยากจะเล่นเกมเฉยๆเลยนะ
เจ้าเด็กนี่ช่างโง่จริงๆเลยนะ
เอาล่ะเรามาเปลี่ยนเกมกันดีไหมนะ
ไม่รู้เหรอว่ากฎที่นี่เนี่ยไม่มีหรอกเว้ย
พอดีเฟลิกซ์ยังไม่อยากกลับบ้านนะกลับไปแล้วโดนคุณเคนโตะด่าอีกนะ
เพราะว่าเนี่ยคือเมืองใหญ่ ปลาใหญ่ต้องกินปลาเล็ก
ยอมทนอยู่ที่นี่ยังดีกว่าเยอะเลยนะ นี่นี่เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงว่าไม่อยากฆ่าคนนะแต่ถ้าคนมันไร้ประโยชน์มากเฟลิกซ์ก็ไม่เว้นหรอกนะฉันไม่ฆ่าใครโดยไม่มีเหตุผลแต่ถ้าคนมันเลวจนเกินเยียวยาฉันจะเป็นคนตัดสินมันเอง
อยากมีชีวิตต่องั้นเหรอ
อยู่นี่เองสินะ
งั้นก็ทำตัวให้มีค่าหน่อยสิโอ้ย
นี่นะ ก็ว่าหายไปไหน ที่แท้ก็แอบมาเล่นคาสิโนเองเฟลิกซ์
แบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะขอใหม่อีกรอบสิ take สอง take สองเมื่อกี้กำลังจะเท่เลยรู้ไหมคุณเคนโต
เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ต้องเอาเรื่องไปบอกคิงแล้วสินะ เฟลิกซ์ช่วงหลังๆแอบซนไปหน่อย ชอบหนีออกมาเมืองสลัมคนเดียวตลอด ให้ไอ้หมอนั่นเป็นคนจัดการต่อละกัน
โอ้ย เบาหน่อยสิคุณเคนโตนั่นผมนะ
นี่เบามือที่สุดแล้วนะ นี่เฟลิกซ์ หมวกนายกับสร้อยหายไปไหนอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าทำหล่น
เอ๊ะหมวกหายไปตอนไหนวะเนี่ยสร้อยฉันด้วย
เอาละฉันว่าเราต้องเคลียร์กันยาวแล้ว
อ่าน่าจะตกไปตอนที่เต้นแน่เลยนะคุณเคนโตช่วยผมหาด้วยสิ โอ้ย โอ้ย